สวัสดีค่ะนักเรียนคะวันนี้เรามาพบกับ วิชาศิลปะนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะคุณครูชื่อคุณครู Kotchamon Phonsin หรือคุณครูจิ๋วนะคะหลายๆคนคงจำได้ดีจากที่เราเคยเรียนกันมาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะปีนี้หนูขึ้นป.2 แล้วนะลูก นะเราก็จะมีเนื้อหาสาระเพิ่มมากขึ้นน่าเสียดายที่เป็นช่วงโควิดนะคะถ้าเราเจอกันถ้าเราพบกันคงจะมีกิจกรรมอะไรดีๆให้ทำร่วมกันอีกเยอะเลยนะคะช่วงนี้ก็พบกันในระบบออนไลน์ไปก่อนเนาะ สไลด์ถัดไปนะคะ ภาพกล้องคุณครูอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นหนูไม่จำเป็นต้องมองหน้าคุณครูในกล้องก็ได้นะลูกนะหนูมองภาพในสไลด์ดีกว่าว่ามีเนื้อหาสาระหรือมีภาพอะไรที่จะมาให้นักเรียนได้ดูนะคะแต่จุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเรื่องเส้นนะนักเรียนจะต้องบอกจุดประสงค์ของการเรียนรู้นักเรียนต้องรู้เลยว่าถ้านักเรียนเรียนถึงเรื่องเส้นแล้วนักเรียนจะต้องสามารถระบุเส้นที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมแล้วก็และในงานทัศนศิลป์ได้ทั้งหมด เช่นถ้าหนูดูภาพหนูจะต้องระบุได้ว่าในภาพภาพนั้นมีเส้นอะไรบ้างหรือในสิ่งแวดล้อมหนูมองไปข้างหน้าสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวหนูหนูจะต้องบอกได้ว่าในสิ่งแวดล้อมนั้นมีเส้นอะไรบ้างนะคะ อ่ะต่อไปข้อที่2นักเรียนต้องสามารถสร้างงานทัศนศิลป์โดยใช้เส้นได้หรือวาดภาพโดยใช้เส้นที่หนูจะต้องทำไมคะถ้าเป็นในใบงานก็อาจจะมีว่ากำหนดเส้นให้นะคะหรือหนูจะต้องบอกได้ว่าในภาพที่หนูทำเนี่ยประกอบด้วยเส้นอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ ต่อไป3หนูจะต้องเห็นความสำคัญของงานทัศนศิลป์ในชีวิตประจำวัน นะคะหรือเห็นความสำคัญของงานศิลปะนั่นแหละที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา นะคะ ต่อไปนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้คือเรื่องของเส้น ในรอบๆตัวของเรากูอยากรู้ว่ามันประกอบด้วยเส้นอะไรบ้างหนูลองมองซ้าย มองขวา มองไปข้างหน้า มองไปข้างหลัง ดูซิว่ามันประกอบด้วยเส้นอะไรบ้างในสิ่งของในรูปภาพหรือในตัวบุคคล ลองดูนะคะทีนี้ เอาง่ายๆเลย ในภาพภาพนี้ที่ครูส่งมาให้ดูเนี่ยในสไลด์เนี่ยเราดูนะคะเป็นภาพของนกแก้วใช่ไหมลูกเห็นไหม สีสันสวยงามเลยนะคะอันนี้เป็นผลงานลายเส้นนะคะที่ลงสีแล้วนะคะดูนะคะในภาพของนกแก้วเนี่ยมีเส้นอะไรบ้าง เส้นโค้งมีไหมคะ เส้นตรงมีไหมเส้นตรงแนวตั้ง เอ้ยเส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวตั้งเนี่ยครูก็ลิ้นพันกันเลยนะคะ แล้วก็เส้นตรงแนวนอนนะคะ เส้นตรงแนวเฉียง เห็นไหม เห็นมีไหมลองหาซิเส้นตรงแนวเฉียง แล้วก็อะไรอีกอะเส้นโค้ง มีไหมลูก นะคะ ลองหาดูวิธีการมองภาพแล้วหาลายเส้นจะต้องมองออกว่าภาพนี้ประกอบด้วยเส้นอะไรบ้าง อันนี้เป็นภาพตัวอย่างที่นำมาให้ดูนะคะ ถ้าใครที่ว่าไปไม่ทันหรือครูไปเร็วเกินไปนะ ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวยังไงหนูมาเปิดดูย้อนหลังซ้ำๆ ซ้ำไปซ้ำมาก็ได้เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไป ในภาพนี้ที่เห็นเด่นชัดเลยดูสิคะ เราเห็นเหมือนกันไหม ที่เห็นเด่นชัดเลยคือเส้นตรงแนวตั้ง ปึ๊บ เส้นตรงแนวตั้งนะคะ ที่เห็นเด่นชัดเลยคือเส้นตรงแนวนอน เห็นไหม แล้วก็มีเส้นตรงแนวเฉียง เห็นไหมคะ แล้วก็เส้นโค้งของพุ่มไม้ เห็นไหมลูก นะคะ นักเรียนต้องสังเกตให้ได้ว่าภาพนี้ประกอบด้วยเส้นอะไรบ้าง ถ้าในใบงาน ในกรณีต่อๆไปนะลูก มันจะมีใบงานที่ว่าเป็นภาพหนึ่งมาให้หนู แล้วให้หนูขีดเส้นลูกศรชี้ว่าตรงนี้ เรียกเส้นอะไร ตรงนี้เรียกเส้นอะไร นะคะ ไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะลูก คือเส้นสมมติว่าอย่างตึกอย่างเงี้ย ก็จะให้หนูโยงลูกศรมาว่า ตรงนี้เรียกว่าเส้นอะไร หนึ่งเส้นต่อ1คะแนน เป็นต้นนะคะ งานแบบนี้ก็จะมีให้ทำอยู่นะคะ ต่อไปลูก นักเรียนคะ เส้นที่มาอยู่รอบๆตัวเรานะคะ มีด้วยกันอยู่มากมายหลายเส้นเลย เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดลึกเกี่ยวกับเส้นกัน ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ละเส้นให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าแต่ละเส้นให้ความรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็มีเส้นอะไรบ้างนะคะ พูดถึงเรื่องเส้นไปแล้วครูก็นึกถึงก๋วยเตี๋ยว ขนาดก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมลูก ยังมีหลายเส้นเลย เส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่ ของครูเอาพิเศษนะคะ เรามาว่ากันด้วยเรื่องของเส้นตรง เส้นตรงนักเรียนดูนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตขยับแมสนิดนึง เนื่องด้วยทำไมคะ ไม่ถนัด <laughs> นะคะ ขออนุญาตนะคะดูนะคะ เส้นตรง เขาบอกว่าเส้นตรงให้ความรู้สึกมั่นคง แข็งแรง จะสังเกตได้อย่างในภาพเลย เป็นภาพตึกรามบ้านช่องเห็นไหมเนี่ย เป็นแบบ ตึกเป็นตึกใหญ่ๆสูงๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ในตึกนี้ถ้าเรามองไปแล้วมันจะให้ความรู้สึกว่ามั่นคงและแข็งแรงค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่ตึกกลายเป็นเส้นเอียง อย่างนี้ ถ้าตึกเป็นเส้นเอียงตอนแรกตึกเส้นตรง นะคะตรงไหมเนี่ยตรงไหมเนี่ยตรงไหมเนี่ยตอนแรกตึกเส้นตรงแต่ถ้าตึกเส้นเอียงนั่นหมายถึงว่าตึกมันเหมือนจะล้มไหมอะนะคะให้ระวังนะคะเวลามองนะถ้าตึกจะต้องตรงนะลูกเมื่อไหร่ตึกเอียงนี่ไม่มั่นคงแล้วนะคะเส้นเอียงจะไม่ใช่เส้นที่แบบว่าแสดงความรู้สึกมั่นคงนะแต่เส้นตรงแน่นอนค่ะมั่นคง ต่อไปนะ ต่อไปเป็นเส้นตรงแนวนอนดูนะคะเส้นตรงแนวนอนเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ลากปุ๊บเหมือนเส้นขั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาเราเขียนงานเสร็จอะนะคะทำการบ้านเสร็จมันจะมีเส้นขั้นใต้อะเกิดขึ้นนะคะเส้นตรงแนวนอนเขาบอกว่าให้ความรู้สึกที่สงบราบเรียบ สงบราบเรียบ หรือในวิธีการทำการบ้านของหนูอ่ะนั่นคือแสดงถึงการจบงานนะลูกการจบงานนะคะขีดเส้นขั้นใต้ประมาณนี้ในภาพดูภาพด้านล่างเห็นไหมลูก ตึกจะมีด้วยกันอยู่3ขา มีด้านบนรูปร่างคล้ายๆช้างใช่ไหม นะคะแต่ที่ครูจะให้ดูอ่ะตึกเนี้ยมันจะประกอบด้วยเส้นตรงแนวตั้งกับเส้นตรงแนวนอนนะคะแล้วเรียนดูตึกเนี้ยประกอบด้วย เส้นแบบนี้เส้นตรงแนวตั้งกับเส้นตรงแนวนอนนะคะทีนี้เส้นตรงแนวนอนอ่ะเขาให้ความรู้สึกราบเรียบสงบ นะก็อย่างเช่นด้านบนของตึกเขาเรียกว่าตึกช้างอ่ะด้านบนของตึกคือเส้นตรงแนวนอน นะคะด้านขวาก็จะเป็นระแนงรั้วไม้เห็นไหมคะระแนงวางกันอยู่เป็นแนวนอนนะตัวอย่างครูก็นำมาให้ดูนะคะ ต่อไปนะจ๊ะ เส้นตรงแนวเฉียง จะเห็นได้เมื่อเส้นตรงแนวเฉียงสองเส้นมาประกบกัน เราจะเห็นกันได้ในจั่วบ้านเห็นไหมลูกส่วนมากจั่วบ้านหลังคาบ้านเนี่ยจะเป็นแนวนี้แนวเฉียงแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเส้นตรงแนวเฉียงให้ความรู้สึกว่าไม่มั่นคงแล้วก็มีการเคลื่อนไหว นะคะเส้นตรงแนวเฉียงนะสังเกตได้เลยคือ ต้นไม้มีอยู่หนึ่งต้น โดนฟ้าผ่าปึ้ง ต้นไม้ทำไมคะหัก นะไอ้ต้นกิ่งไม้ที่มันหักลงมาเอียงลงมาเนี่ยมันจะเป็นแนวเฉียงเห็นไหมลูกเนี่ยเราจะรู้ได้ว่าทำไมคะมันไม่มั่นคงต่อไปแล้วมันหักลงนั่นคือทำไมคะมีการเคลื่อนไหวแล้วก็ไม่มั่นคง นะคะอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะแต่ที่เห็นกันแน่ชัดเลยก็คือ หลังคาบ้านเห็นไหมลูกเส้นตรงแนวเฉียงถ้าหนูนักเรียนได้ดูภาพภาพหนึ่งที่เป็นภาพบ้านครูถามว่าประกอบด้วยเส้นอะไรบ้างแน่นอนหนูจะต้อง ทำเป็นลูกศรชี้ไปเลยว่าทำไมคะ เส้นตรงแนวเฉียงนะคะ ต่อไปนะลูกนะ ต่อไปเป็นเส้นซิกแซก เส้นซิกแซกนะคะ เส้นซิกแซกก็คือเส้นที่ทำไมคะ มันเป็นแนวเฉียงเนี่ยแนวเฉียงสองเส้นประกบกันแต่มันทำไมคะ มันมีต่อกันไปเป็นช่วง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 นั่นแสดงถึงความไหลลื่น แต่ทำไมคะ เส้นซิกแซกมันเป็นมุมขึ้นมาอย่างนี้ หรือง่ายๆเลย เส้นหยักกะลูกเส้นหยัก เราจะเห็นเส้นนี้ได้ มันจะเหมือนกับอะไรนะ ฟันปลาใช่ไหมลูก นะมันจะเหมือนกับเขี้ยวอ่ะเขี้ยวหรือฟันปลาของปลาฉลามเห็นไหมหรือไม่ก็จะอยู่ในต้นหญ้า นะคะ ต้นหญ้าที่มีแหลมๆขึ้นมาแหลมๆหลายๆแหลมๆแหลมๆแหลมๆเงี้ยนะคะ มันจะเป็นเขาเรียกว่า เส้นซิกแซกเนี่ยเขาให้ความรู้สึกที่ว่าขัดแย้ง มันแซกกันไปแซกกันมาแซกกันไปแซกกันมาใช่ไหมลูก มันสับสนวุ่นวายอ่ะครูว่ามันรุนแรงด้วยนะความรู้สึกน่ากลัวรุนแรงเขาก็เปรียบเสมือนว่าซิกแซกเหมือนกับ ฟันฉลามเขี้ยวฉลามนะ หรือไม่กระเบื้อง เวลาเมื่อขวดกระเบื้องแตกอ่ะ มันจะไม่แตกแบบเรียบเลย มันจะแตกแบบซิกแซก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 แซกอย่างเงี้ยนะคะ มันแสดงให้ถึงความน่ากลัวความรุนแรงนะคะ แต่กูไม่ได้บอกว่าต้นหญ้ารุนแรงนะลูก ต้นหญ้าเนี่ยที่เอามาให้ดูเนี่ย มันมีลักษณะมันแหลมๆมันซิกแซกเหมือนกัน แต่มันแซกไปทางโน้นทีหนึ่งมันแซกมาทางนี้ทีหนึ่งมันพุ่งมาข้างบนนะเขาบอกว่ามันแสดงถึงความขัดแย้ง ฉันจะไปทางนี้ อีกใบหนึ่งจะไปทางนี้ อีกใบหนึ่งจะตั้งอย่างนี้นะคะ มันแสดงถึงความขัดแย้งความรุนแรงนะ ถ้าเปรียบเทียบกันนะลูกนะ อ่ะ ต่อไปนะจ๊ะ ต่อไปเป็นเส้นโค้งค่ะ เส้นโค้งนะคะ เส้นโค้งบ่งบอกได้ถึงความมน นะ ความมน นะ แต่ไม่ใช่กลมนะ มันมน เพราะว่ามันทำไมคะ มันมีเป็นโค้งครึ่งหนึ่งแล้วก็ต่อโค้งแล้วก็ต่อโค้งต่อโค้ง จะสังเกตได้คือ เราจะใช้เส้นโค้งในการวาดรูปอย่างเช่นวาดรูปของพุ่มไม้ พุ่มไม้ หรือใบไม้ของต้นไม้ที่มันเป็นพุ่มนะคะ มันจะเป็นโค้งโค้งโค้งไปอย่างนี้ หรือทำไมคะ คล้ายๆกับ คลื่นทะเล คลื่นทะเลอ่ะ มันจะโค้ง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 อย่างนี้นะคะ มันจะบอกถึงความที่ว่าเกิดความเคลื่อนไหว นะคะ เกิดความเคลื่อนไหว มีความรู้สึกว่านุ่มนวล ความนุ่มนวลก็คือสังเกตได้สมมติถ้าหนูมอง ก้อนหิน ก้อนหินที่มันไม่ได้เป็นคมนะ ก้อนหินที่แบบว่าเป็นมนๆเกลี้ยงๆเลยอ่ะ มันจะโค้งอย่างนี้นะคะ แสดงถึงความทำไมคะ นุ่มนวล มองแล้วไม่น่าจะบาดฉันน่ะ เพราะหินก้อนนี้มันกลมใช่ไหม มันโค้งมนแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างภาพนะคะ ที่ในการใช้วาดเส้นโค้งนะคะ ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวแล้วก็นุ่มนวล อย่างเช่นภาพขวามือเป็นต้นนะ ดูนะคะ ต่อไปนะคะ ค่ะ มากันที่เส้นโค้งก้นหอย เส้นโค้งก้นหอยจะเป็นเส้นสุดท้ายในวันนี้ที่เราจะพูดถึงกันนะคะ เส้นโค้งก้นหอย นักเรียนสังเกตว่านักเรียนจะพบภาพนี้ที่ทำไมคะ เป็นวงกลมวงกลมวงกลมเหมือนขวดยากันยุงอ่ะ ใครรู้จักยากันยุงบ้าง ยาที่จุดไล่ยุงอ่ะลูก นะ มันจะกลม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 มันบ่งบอกถึงความที่ว่า มันไปได้เรื่อยอ่ะ มันไปได้เรื่อยอ่ะ แล้วมันก็จะมึนงง เป็นอักษรมึนงงอย่างหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเส้นโค้งก้นหอยจะให้ความรู้สึกที่เคลื่อนที่หมุนวนมึนงงสับสนไปหมดเลย นะคะมึนงงสับสนไปหมดเลย อย่างเช่นรูปที่ครูทำไมคะ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างคือรูปเกลียวก้นหอย ภาพด้านซ้าย ดูภาพด้านซ้ายนะคะ เป็นภาพของกาแล็กซี่จักรวาลกาแล็กซี่นะดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ ดูนะ เมื่อมองในภาพรวมมันจะวนกันเป็นก้นหอย บ่งบอกถึงการทำไมคะ เคลื่อนที่ ไม่อยู่นิ่งแน่ๆนะคะ เคลื่อนที่เขามีการเคลื่อนที่ของเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็หมุนวน เมื่อมองไปนานมันจะรู้สึกงงไม่รู้สับสนวุ่นวายหมดเลย ไม่รู้ดาวอะไรต่อดาวอะไรเนี่ยนะคะ วนกันไปหมดเลย อ่ะ อย่างเช่น ลูกโลก เอ้ยไม่ใช่ลูกโลกสิขอโทษขอโทษ เป็นลูกอะไรสักอย่างเนี่ยในด้านขวามืออะดูนะคะ มองไปนานตาลายไหมคะ เพราะมันกลมลายเส้นมันหมุนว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 นกันไป นะคะ มันก็จะดูแบบว่ากลมวนงง ดูไม่มีที่สิ้นสุด นะคะ แต่ทำไมคะ เป็นหนึ่งเส้นที่เราสามารถนำมาวาดรูปได้นะ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานได้เมื่อหลาย ๆ เส้นมารวมกัน มันจะเกิดความสวยงามแล้วก็ความสมบูรณ์ขึ้นนะคะ เรียนดูนะคะ ในสไลด์นี้ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็แค่อยากจะฝากแง่คิดไว้ให้หนูถึงเรื่องของเส้น เมื่อเปรียบเทียบกับการอยู่รวมกันของคนในกลุ่มหมู่มากนะคะ ภาพรวมด้านเส้นในภาพด้านซ้ายมือบนสุดเลยเป็นภาพเล็กๆพื้นสีฟ้าลูกดูนะคะ เป็นรูปลายเส้นที่วาดรวมกันประกอบด้วยเส้นหลายๆอย่างเลยวาดรวมกันเป็นรูปทำไมคะพระอาทิตย์แล้วก็มีรูปเห็ดอยู่ด้วยเห็นไหมลูกเขาถึงได้บอกว่าเส้นหลายๆเส้นประกอบรวมกันจะเป็นภาพภาพหนึ่ง ซึ่งเกิดความสมบูรณ์ขึ้น เปรียบเทียบกับการอยู่ร่วมกันในหมู่เพื่อน หมู่สังคม หมู่ครอบครัว คนเราย่อมแตกต่างกัน มีเขาเรียกว่า มีบุคลิก ที่ไม่เหมือนกัน มีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันนะคะ แต่เมื่อเรารู้จักนำส่วนที่ดีของแต่ละลักษณะนิสัยของแต่ละบุคลิกนะคะ มาอยู่มาใช้ร่วมกัน เติมเต็มในสิ่งที่อีกคนหนึ่งไม่มีนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ครูมั่นใจได้เลยว่าทำไมคะ หลายเส้น จะเกิดความสมบูรณ์ขึ้นในภาพภาพหนึ่ง เหมือนกับนักเรียนหลายๆคน บุคคลหลายๆคนนะคะ เมื่อรู้จักกันอยู่ร่วมกัน ก็จะเกิดความสัมพันธ์ที่ดีในองค์กร ในสังคม ในบ้าน ในครอบครัว และในหมู่เพื่อนค่ะ นักเรียนคะใบงานนะคะ ในสำหรับคลิปนี้จะมีทั้งหมด2ใบงานนะคะ เดี๋ยวตัวอย่างใบงานครูจะ นำมาให้นักเรียนดูในสไลด์ถัดไป แต่ครูอยากจะให้นักเรียนดูภาพซ้ายมือนี้ นะคะ ภาพซ้ายมือนี้ประกอบด้วยเส้นอะไรคะ ที่แน่เลยที่เห็นเลยคือเส้นโค้งเห็นไหมลูก เส้นโค้งนะคะ เป็นการวาดถนนนั่นแหละน่าจะถนนนะลูก แต่สิ่งที่ชัดที่สุดเลยคือลายเส้นของเขาบ่งบอกได้ว่าเป็นเส้นโค้งไม่ใช่ทางตรงนะคะ อันนี้นำมาให้ดูเฉยๆประกอบนะคะ ประกอบลายเส้นว่าการที่เราจะมองภาพภาพหนึ่งเนี่ยเราต้องมองให้ออกว่าภาพภาพนี้ประกอบด้วยเส้นอะไร อันนี้เป็นตัวอย่างทั้งสองใบงานนะคะ ใบงานแรกก็คือให้หนูวาดไม่ใช่ขอโทษ ให้ระบายสีในกรอบที่กำหนดให้ ซึ่งในกรอบที่ครูนำมาให้เนี่ยประกอบไปด้วย เส้น นะคะ เมื่อเส้นหลายๆเส้นรวมกันก็จะเกิดเป็นรูปทรงต่างๆนะ ทีนี้เส้นหลายๆเส้นรวมกันประกอบมันจะประกอบกันเป็นรูปทรงต่างๆ ดังในใบงานภาพซ้ายมือ ภาพขวามือ ใบงานขวามือนะคะ เป็นการเติมเต็มภาพให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นด้วยการใช้เส้นนะคะ หนูจะเอาเส้นอะไรมาลงก็ได้ตามจินตนาการหนูเลยนะ ไม่ได้ต่อเติมแต่ภาพที่มีนะ ภาพพื้นด้านหลังหนูก็ต่อเติมมาให้ครูด้วย แล้วก็ระบายสีให้ด้วยนะคะ นักเรียนคะ เรามาสรุปบทเรียนกันนิดนึงนะ เราสรุปบทเรียนกันที่ว่าในรอบๆตัวของหนูทั้งหมดนะคะล้วนแล้วแต่จะประกอบด้วยเส้น ซึ่งเส้นมีด้วยกันอยู่หลายเส้นมากมายหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็แต่ละเส้นให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปตามลักษณะของเส้นนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะนำเส้นหลายๆเส้นมาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะ ซึ่งสื่อถึงอารมณ์ของภาพได้ ดังตัวอย่างในภาพด้านล่างเห็นไหมลูก มีด้วยกันอยู่หลายแบบเลยนักเรียนลองดูนะคะ มีทั้งเส้นประ เส้นประนี่เราไม่ได้พูดในสไลด์นะคะ แต่ก็คือเส้นตรงที่มันมีลักษณะสั้นๆ แล้วเอามาต่อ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 กันโดยที่เว้นช่วงนะคะ แล้วก็เส้นอะไรอีก เส้นโค้ง เส้นก้นหอยนะคะ ซึ่งเราสามารถนำเส้นต่างๆ มาประกอบเป็นภาพได้ ดังตัวอย่างภาพด้านล่างเห็นไหมลูก นะคะ หนูก็ลองไปวาดดูนะคะ แล้วก็ทำไมคะ ใช้ชีวิต ในช่วงนี้อย่าประมาทนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดี นะคะ อย่าให้ทำไม โรคร้ายมาก้ำกายได้นะคะ ด้วยความเป็นห่วงนะลูกนะ หวังว่าเปิดเทอมมาเราคงจะพบกัน ในเร็วๆนี้นะคะ ครูก็หวังว่าเหตุการณ์ร้ายๆมันจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่สิ่งสุดท้ายเลยที่ครูอยากจะบอก ครูชอบเส้นใหญ่ค่ะ บ๊ายบาย